Welcome to Walk One Day with me ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรีค่ะ คำชี้แจงวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเรียนรู้ในการทำงานที่นอกเหนือจากการสอนของครู ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูที่ให้การสนับสนุนและอนุญาตในการทำกิจกรรมจิตอาสาติดตามการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ดิฉันจะนำความรู้และประสบการณ์ในครั้งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อในสายงานวิชาชีพครู เพื่อที่ในสักวันดิฉันจะได้เป็นครูที่ดีให้กับนักเรียน ทุกการถ่ายทำได้รับการอนุญาตจากครูและผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยในการเยี่ยมบ้านครั้งนี้ พวกเรามากันที่พิกัดซอยวัดศรีอำเภอสังขละบุรีนั่นเองค่ะ มีนักเรียนอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 15 ครัวเรือน พวกเรามองว่าการเยี่ยมบ้านนักเรียนไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่คือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่มากกว่าการสอนในห้องเรียนนั่นเองค่ะ การได้เห็นชีวิตจริงของนักเรียน ผ่านสายตาทำให้รู้ถึงชีวิตที่แท้จริงของเด็กๆ จากการเป็นจิตอาสาช่วยคุณครูเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ พวกเราได้เรียนรู้การสื่อสารจากการพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียน การเรียนรู้ในด้านการทำงานของคุณครู
ใช่ แล้วหนูลงไปจอดข้างล่างนะคะ
ผ่านการสังเกต และการได้เรียนรู้ว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ซอย
นักเรียนทุกคน ล้วนเกิดมาในสถานที่ที่แตกต่างกัน
อะไรนะสะพานแดง สะพานแดงที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดตากค่ะ
และแน่นอนว่าการเลี้ยงดูของเด็กๆ
ตรงนู้นจะเป็น
ก็จะแตกต่างออกไป
ตรงนู้น
ทั้งนี้
เหยียบแล้วล่ะ
คุณครูจึงมีหน้าที่ที่จะพัฒนาเด็กๆเหล่านี้
ตรงนู้นจะเป็นสะพานไม้หรือสะพานมออุตมานุสรณ์ค่ะแล้วก็เลยไปก็จะเป็น
ให้เติบโตเป็นคนที่ดีของสังคมนั่นเองค่ะ
วัดวังวิเวการาม เห็นไหม
เห็นนิดนึง
ตรงนี้ก็จะเป็นซอยของนักเรียนที่มีบ้านอยู่แถวนี้นะคะ ก็จะประมาณเกือบ10หลังได้
ใช่ค่ะ
แพนไปดู
นี่ค่ะ ข้างบนก็มีนะ
ขนาดสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนแต่ละคนยังไม่เหมือนกันทำให้การดูแลของนักเรียนแต่ละคนต่างกันออกไป คุณครูจึงมีหน้าที่ที่จะสั่งสอนให้นักเรียนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้เหมือนกัน
มีคุณภาพ
<laughs> มีพ็อปแล้ว ครูดู
แล้วน้องก็ไม่โดดด้วย
เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ
ไม่คิดจะพูดว่า
อ๋อเมื่อกี้เราก่อนนะก็คือเมื่อกี้เราพูดว่าการที่แบบเรามาเป็นครูที่พื้นที่ห่างไกลใช่ไหมแบบอำเภอสังขละบุรีหรือว่าบนดอยใช่ไหมมันจะได้ประสบการณ์ที่มันแตกต่างจากอาชีพครู
อือฮึ ในเมือง
ในเมือง ไม่ใช่ว่าอาชีพครูในเมืองไม่ดีนะแต่ประสบการณ์ที่ได้มันต่างกันอะแบบถ้าเกิดเป็นแบบพื้นที่ห่างไกลใช่ป่ะเราก็จะเจออะไรที่มันแบบหลากหลายอะ
เช่นการพายเรือไปหานักเรียน
เข้าแปลกใหม่เลยแก แกอยากเป็นครูที่ไหน ถ้าเกิดสมมติแกเลือกบรรจุได้แกอยากเป็นครูที่ไหน
เราจะมาบรรจุที่นี่ มาบรรจุที่นี่
เราอยากอยู่ในหลาย ๆ ที่อะ
แกจะอยู่ในหลายที่ทำไม
ประสบการณ์เนี่ย
เราอยากอยู่ที่นี่
เราอยากอยู่ในหลาย ๆ ที่เพราะว่า ประสบการณ์ในแต่ละที่มันได้ไม่เหมือนกันนะ
เราอยากจะแบบว่า feel แบบ เราไม่ต้องการมันอยากจะแบบว่าฝึกสอนใช่ปะถ้าฝึกสอนเราอยากฝึกในเมือง แต่แบบถ้าได้บรรจุเราอยากกลับมาบรรจุที่นี่
เราอยากเป็นครูที่แบบ เราอยากเป็นครูที่มีประสบการณ์เยอะๆใช่ไหมแล้วพอเรามีประสบการณ์เยอะๆเราเคยผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วอะเราก็จะสอนคนอื่นได้
ที่นี่คือโบสถ์คริสต์นะคะ
คริสตจักรอุดมศิษย์ค่ะ
เป็นบ้านเช่า เช่าอยู่แค่ตรงไหน ในบ้านนี้ใช่ไหม
สุดท้ายนี้ พวกเราก็เป็นเพียง เด็กนักเรียนที่มีความฝัน ฝันที่อยากจะเป็น ครู ผู้ที่ส่งต่อโอกาสและสานฝันให้กับเด็กน้อยที่ยังรอคอยความหวัง วิดีโอนี้อาจอยู่ใน portfolio ของเด็ก 69 ผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็น ครูที่ดีของสังคม สุดท้าย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราสัญญาว่า จะไม่ละทิ้งความฝันที่อยากจะเป็นผู้ส่งต่อโอกาส เพราะพวกเรารู้ค่ะ ว่าโอกาสสำคัญมากเพียงใด ขอบคุณค่ะ